สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถ Altis มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ คลิปนี้นะขอแบบสบายๆ เหมือนอยากมาคุยกับพี่ๆนะครับบ้างนะ ผมก็จะพูดไปเรื่อยนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ สื่อสารกันได้นะครับสนใจรุ่นไหนนะครับ หรือมีความเห็นอย่างไรนะครับ ต้องการให้ปรับปรุงส่วนไหนนะครับ ก็แจ้งมาได้เลยนะ คลิปนี้นะผมขอเปลี่ยนแนวบ้างนะ ก็คือพามารับชมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะพี่ๆหลายๆท่านนะครับไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ต่างจังหวัด เห็นผมรีวิวแต่แบบเป็นคันนะ หรือแบบรวมเป็นล็อกๆไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมอยากจะพามาแบบ ดูภาพรวมของบริษัทนะครับ อันนี้คือออฟฟิศเซลล์นะออฟฟิศเซลล์ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็อันนั้นคือฝ่ายการเงินนะ ถ้าพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ เคยซื้อรถกับผม เคยจองรถกับผม จะพอทราบนะ ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปชำระเงินนะครับ ตอนนี้ก็มีตู้น้ำแล้วนะ ไว้บริการลูกค้านะครับ แล้วก็บริการเซลล์ด้วยนะ บริการพนักงานท่านอื่น ๆ ของบริษัทนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน backdrop นะครับ backdrop เวลาถ่ายรูปปล่อยรถหรืออะไรอย่างนี้ครับ โซนนั้นจะเป็นโซนรถกระบะนะครับ มีกระบะมาสัก 40 คันนะ เรียกว่าโซน A นะ คลิปนี้ผมอยากแบบสบายๆกับ พี่ๆนะครับ ที่รับชมผมนะ ที่เมตตารับชมผมนะครับ ช่องนี้ก็เกือบ 1 ปีแล้วนะครับ ก็ผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยอดวิวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะโซนนี้พามาชมก่อนนะเขาเรียกว่าโซน B นะครับ B หน้า B หลัง โซน B ก็จะเป็นพวกเก๋ง segment สูงๆนะ พวก Camry Altis นะครับ Civic Accord เงี้ยครับแต่ตอนนี้ Accord ไม่มีนะครับ ขายหมดไปแล้ว อย่างคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ ปี 16 นะ สีเทาดำ 629 นะครับ ไมล์ประมาณสัก130,000นะ ได้ปี 16 ราคาป้ายแดงประมาณ1.4 ล้านนะเกือบ1.4 ล้านนะครับ หรือว่านี่ครับ CRV นะ CRV แบบนี้ก็มีให้นะ คันนี้เดี๋ยวผมดูราคาให้นะ คลิปนี้จะแบบเดินเดินเล่นนะครับ เดินเพลินๆนะครับ 465,000 นะครับ CRV 2.0S ขับ 2 สีขาวปี 13นะ คลิปนี้จะแบบเดินเพลินๆนะ แล้วก็เล่าเรื่องของ บริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้วก็เล่าเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะ ที่ตอนเนี้ยมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.59% สำหรับ 4 ปีนะครับ แล้วก็ 2.79% 5 ปี แล้วก็ 2.99 6 หรือ 7 ปีนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจออกรถมือ 2 ช่วงเนี้ยผมมองว่า คุ้มที่สุดแล้วนะครับ เรื่องดอกเบี้ยนะครับ โปรรถโดนใจนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะเราดีลกับธนาชาตินะ เพราะว่าที่เราได้โปรนี้มาเพราะว่าเราส่ง volume เขาเยอะอ่ะพูดตรงๆนะครับ ปกติเนี่ยจะไม่ได้ดอกเบี้ยประมาณนี้หรอกครับ เต็มที่ก็ประมาณ 2.99 4 ปีนะครับ แต่ตอนนี้ครับที่เพชรยนต์นะเราได้สิทธิพิเศษนะครับ 2.99 เนี่ย7 ปีเลยนะครับ ปกติเนี่ย7ปีเนี่ยดอกนู่นนะครับ 5-6%นะ ตอนนี้เราได้ 2.99 นะครับ ถ้าสนใจรถมือ 2 อยู่ช่วงนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็เดือนที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่า Camry Altis นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ได้ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของเพชรยนต์นะครับ ขายได้ตั้ง 40 กว่าคันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ Altis มือ2นึกถึง Channel เป็ก Altis มือ2เท่านั้นนะครับมี Altis มือ2ให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า40คันนะครับเดี๋ยวผมพามาชมโซนนี้ก่อนนะใครสนใจ Altis ที่มันเพิ่งเข้าใหม่นะประมาณสัก 5-6 คันนะครับลากไปข้างหลังได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปโซน service ด้วยตะกี้ผมเข้าไปดูแล้วนะครับมี Altis จอดอยู่นะประมาณ5คันนะครับที่มันเพิ่งเข้าใหม่มี S Sport ด้วยนะแต่นี่ครับสีดำนะ Civic สีดำแบบนี้ก็สวยนะครับ599นะปี18นะครับ ก็คันนี้นี่ Altis นะครับ Altis ขวัญใจพี่ๆหลายๆท่านนะครับคันนี้ นี่คันนี้ได้ปี19นะได้ปี19 1.8e ปี19 489นะครับได้ปีใหม่ๆนะโฉม minor change แบบนี้ นี่สวยๆเลยนะครับหรือคันนี้นะครับรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเราก็ติดจองอย่างรวดเร็วนะครับติดจองอย่างรวดเร็วนะครับโพสแค่แป๊บเดียวนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 E CNG ปี16 ไมล์130,000 385นะครับติดจองแล้วนะครับไวมากนะครับจองจัดไฟแนนซ์คันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ 2.299 นะ7ปีนะครับผ่อนประมาณสัก 5,000 กว่าบาทผ่อนประมาณสัก 5,900 6,000 ประมาณนี้ครับผ่อน 6,000 นะครับ คันนี้ก็ 1.6 นะครับ 1.6 รุ่น G ก็มี แบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรืออยากได้เป็นแบบยาริสปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะยาริสปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนี่เข้ามาเยอะนะปี 19 20 21 22นะครับเข้ามาเยอะเลยนะอันนี้เป็นโซน B นะครับมีรถจอดอยู่น่าจะประมาณสักเกือบ100คันนะครับก็จะเป็นเก๋งใหญ่นะแล้วก็ไล่ลงมานะเป็นเก๋งกลางนะครับแล้วก็เก๋งเล็ก นี่นะครับ อย่างคันนี้นะครับ จะเป็น S Sport นะคันนี้เป็น S Sport S Sport ปี 16 นะคันนี้ S Sport ปี 16 459 นะไมล์แค่120,000นะครับใครกำลังมองหาสีขาวมุกนะคันนี้ผมเคยรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะไปหาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโซน B โซน B นะครับ ใครกำลังสนใจนะครับ Toyota Corolla Altis นะหรือรุ่นอื่นนะครับดอกเบี้ยช่วงนี้ถูกมากๆนะครับก็ไม่อยากให้พลาดกันนะสำหรับโปรดอกเบี้ยดีๆแบบนี้ นะครับแล้วก็คันนี้ครับโหแนะนำเลยนะถูกมากๆนะปี 14.15 นะราคาตลาดผมไปเช็คดู 400,000 กว่าบาทคันนี้เราขายเป็นแค่389นะครับToyota Corolla Altis นะครับ เป็น 1.8 นะครับ e-Sport นะได้ปี 14.15 สีดำเท่ๆแบบนี้มีคันเดียวนะครับ S Sport สีดำคันนี้ก็389นะครับ ผ่อนถูกผ่อนเบานะครับแล้วก็ได้ลดราคาตอนป้ายแดงเนี่ย899นะตอนนี้เราขายไปแค่389นะลงมา 600,000 ลงมา 600,000 กว่าบาทนะถ้าสนใจก็ทักไลน์ ID นะครับ PEK 152 หรือโทร 065-951-3374 นะครับ ช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อยากให้พี่ๆครับดูแลสุขภาพมันด้วยนะฝนตกนะเมื่อวานโอ้โหฝนตกพายุเข้าเพชรยนต์นะครับ แผ่นป้ายอะไรกระเจิงหมดเลยนะครับดีรถไม่เสียหายนะครับ อ่ะคันนี้นะใครสนใจนะครับคันนี้ขายนะครับHonda นะครับ Honda Civic FD นะครับ 1.8S นะครับคันนี้ปี 2010 นะครับโฉมนางฟ้านะที่หลายๆท่านถามหาคันนี้ราคาเพียงแค่ 289,000นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 286,000นะคันนี้ดาว 300,000 ก็ออกรถได้นะครับหรือคันนี้ครับนิสสันอเมร่านะครับ 1.0 เทอร์โบนะปี 20.21 นะคันเนี้ยไมล์ 20,000 กว่าๆนะน่าจะ 400,000 กว่าบาท 489 ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้เลยคันนี้ครับหลายๆท่านถามผมมานะติดจองรอปล่อยนะครับติดจองรอปล่อยนะครับคันนี้เป็น Altis รุ่น V นะปี 18.19 สีขาวมุกนะรอปล่อยนะครับคันนี้เป็นรถรอปล่อยซะแล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะคันสวยๆภายในกันบ้างดีกว่านะครับก็ไล่ลงมาประมาณ City Car แล้วนะครับโซนนี้ก็อันนี้ Honda City นะครับ285ได้ปี 12 สีขาวๆแบบนี้ 1.5 V นะครับแล้วก็คันนี้ครับปี 13 Vios นะได้ตัว G ด้วยคันนี้ไมล์ 90,000 นะครับ 329,000 นะได้ท็อปสุดสีน้ำตาลแบบนี้เลย นะครับแล้วก็คันนี้ดีกว่าคันนี้เมื่อวานผมลูกค้ามาดูนะผมมองว่าสวยมากๆเลยนะครับได้เป็นตัวโฉมสุดท้ายนะปี 19 ปีสุดท้ายด้วยนะครับ Toyota Vios คันนี้นะครับได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ได้ปี 19 นะไมล์ 60,000 กว่าๆนะ399 ปี 19 นะครับไมล์ 60,000 กว่าๆนะ 399,000 คุ้มสุดๆเลยป้ายแดงประมาณ 700,000 นะครับตอนนั้นนะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกนะได้ลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วก็อันนี้นะครับเป็นไฟ daylight แบบถ้ารถขับถึงจะติดนะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเบาะหนังนะมีกล้องถอยจอ touch screen เดิมๆแท้โรงงานมาให้จากโตโยต้านะ 399,000 นะผ่อนก็เบาๆนะครับคันนี้ ผ่อน 7 ปีได้นะ 2.997 ปีนะหรือ 2.594 ปีก็ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ไล่เรียงมาตรงนี้ก็เริ่มถูกลงเรื่อยๆนะครับสนใจคันไหนนะแคปนะหรือว่าไลน์ ข้อความมาได้เลยนะครับว่าสนใจทะเบียนนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับหรือ add ไลน์มา ID PEK 152หรือโทร 0659513374 นะครับ Vios คันนี้ถูกมากๆนะ225นะพาเดินเล่นๆนะพาเดินเล่นๆครับวันนี้คุยกันสบายๆนะครับ แชทเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมทยอยตอบนะครับเดี๋ยวผมทยอยตอบ โซนนี้ก็ไล่มาเป็นเก๋งพวกอีโคคาร์กับพวกแฮชแบ็ก นะครับอีโคคาร์พวกแฮชแบ็กนะ Vios เราเริ่มต้นที่ประมาณ225นะครับ225นะครับ225,000นะครับ ส่วนใหญ่คลิปผมจะเป็นคลิปเดี่ยวๆนะคลิปนี้ก็พามาคุยเล่นนะครับคลิปนี้บอกเลยไม่ได้เน้นขายนะครับเน้นมาแบบให้ดูบรรยากาศร้านนะครับทั่วๆไป นะแบบนี้เลยนะครับมาเรามาดูโซนนี้กันบ้างไหมครับไม่รู้พี่ๆท่านไหนสนใจหรือเปล่าโซน PPV นะครับโซน PPV นะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับแล้วก็รถตู้นะอยู่ข้างหลังโซนนี้เรามีตั้งแต่ Legender นะครับปีแบบ 2021 นะครับ2021 2022 ก็มีนะครับตัว Legender ป้ายแดง1.8 ล้านแล้วขายประมาณ1.5 ล้านนะครับไมล์ประมาณสัก 2-3 หมื่นนะครับ Fortuner ราคาก็เริ่มต้นสัก 600,000 กว่าบาทนะตัวโฉมเก่าตัวพวกหน้าแชมป์นะครับนี่หรือแบบนี้ครับ TRD Sportivo ก็มีให้นะครับ Pajero Sport นะคันนี้ตัวพรีเมียมนะท็อปสุด 2.4 GT Premium นะครับมี rack หลังคาพร้อมลุยนะครับพร้อมซิ่งได้ปี 20 นะครับ แบบนี้มีให้นะครับ หรืออยากได้เก๋งราคาถูกๆนะครับแฮชแบ็กสักคัน คันนี้เลยนะครับ Toyota Yaris นะ 1.5 รุ่น E ปี 2011 239,000 นะครับ 239,000 ก็ผ่อนสักประมาณสัก 4,000 กว่าบาทนะครับ ออกรถได้เลยนะ หรืออยากได้เป็นแบบนี่ครับ Vios นะ TRD นะครับ ก็มีให้ กระบะรถตู้ รถตู้คันนี้เป็นแบบ CNG นะครับ ถ้าเป็นรถตู้เนี่ย ตอนนี้มีสต็อกก็สัก 70-80 คันนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่เปียกนะครับ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ พายุเข้านะครับ เพชรยนต์ช่วงประมาณสัก6โมงนะ6โมงครึ่งโอ้โห ฝนตกหนักนะ ผมกลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับ รอฝนซาก่อนนะครับ นี่ครับ รถเยอะมากนะ รถประมาณสัก400 คันนะครับ แต่ว่าโซนเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบ300นะครับ ก็จะมีรถอยู่ที่สาขา2นะครับ แล้วก็รถอยู่ที่สาขา3นะ แล้วก็โกดัง3นะครับที่เคยพาไปบุกเฟียต้าคันนี้นะครับ ไมล์เยอะมากนะบอกเลยนะครับ ไมล์300,000พอดีนะครับ ไมล์300,000ก็อีกหลักร้อยนะคันเนี้ยราคา120,000นะ ราคา120,000คันนี้ราคา120,000นะครับ ปี 12นะ ใครสนใจแฮชแบ็กถูกๆนะ แนะนำคันนี้รถเทิร์นลูกค้านะครับ พรุ่งนี้ก็รถคันนี้ขายได้นะ ยังไม่ติดจองนะครับ เพิ่ง QC เสร็จนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะ คันนี้ทะเบียน 7461 เคยรีวิวแล้วนะครับ Altis 1.6 รุ่น G นะครับ ปี 17 เลขไมล์ประมาณ100,000 100,000นะครับ คันนี้ประมาณสัก449 นะ สนใจทักไลน์มาได้เลย หรือโทรเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆ FC Altis ช่องเป็กนะครับ คุยกันได้นะครับเพลินๆนะครับ คุยกันได้ครับเพลินๆแชทเข้ามานะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะ สัญญาจะตอบอย่างเร็วเลยนะสำหรับช่องนี้นะบอกเลยว่าพิเศษนะครับ ผมดูแลนะครับเป็นอย่างดีนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยครับงานค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ไม่ได้แบบขายอย่างเดียวแล้วนะครับ มาบริหารด้วยนะ ก็ต้องบริหารทีมขายนะครับ ประมาณสัก10คนนะครับ มีน้องๆเซลล์ในทีม10คนนะครับ แต่ก็ยังโพสต์นะครับ โพสต์ขายเองอยู่บ้างนะครับ มันทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าสนุกแล้วเราชอบนะครับเวลาเราลงลึกกับสินค้าเราได้ต้อนรับลูกค้าเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกนะครับ แล้วมัน ก็ขาดไม่ได้ครับ นี่คันนี้นะครับเป็น 1.8e นะที่เมื่อวานรีวิวไปนะครับ ที่เมื่อวานผมรีวิวไปนะครับ 495 นะ เลขไมล์90,000 ปี 18 ขาวมุกรุ่น E นะครับ มาดูนะครับ ตัว ที่มันเข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคันนี้ 1.6 รุ่น G นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อนนะ ยังไม่ได้เช็คเลยคันนี้ 7181 นะครับ 7181 เดี๋ยวผมเช็คราคาให้สักครู่หนึ่งนะคันนี้ รถมันเพิ่งเข้าเลยครับคันนี้เพิ่งเข้าเมื่อวาน 7181 คันนี้ได้ปี 18 ไมล์80,000 โอ้โห ปี 18 ไมล์89,000นะครับ ราคานะครับนี่เช็คเลยนะครับ ราคายังไม่ขึ้นนะครับ ราคายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวหน้าเช้าเนี่ยเคาะราคาเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวสไลด์วิ่งให้นะครับ ว่าราคากี่บาท แล้วคันนี้ก็ อ๋อคันนี้ที่ติดจองมาครับคันนี้ที่ติดจองมาเมื่อวานนะครับ Altis CNG ปี 18 นะคันนี้ 449 นะครับ CNG ปี 18 ป้ายแดงนี่ 900,000 กว่าบาทนะครับ เราขายอยู่ที่ 449 นะครับ แล้วก็คันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ อยากรีวิวมากๆนะครับ แต่ว่าเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับ คันนี้เลขไมล์ประมาณ120,000 120,000 130,000ประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับ รถหน่วยงานปลดระวาง 469,000 นะครับ ผ่อนก็ 7,000 กว่าบาทแบบไม่ต้องดาวน์ดอกเบี้ย 2.79 5 ปี 2.59 4 ปี และ 2.99 ได้ 6 หรือ 7 ปีนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะ แล้วก็คันนี้ ติดจองหรือยังเอ่ย 3352 นะครับ นี่สีขาวมุกนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 3352 คันนี้หรือเปล่าที่เมื่อวานรีวิวนะ น่าจะผิดคันนะ ผมน่าจะดูผิดคันนะครับ แล้วก็มี Mazda 2 ด้วยนะครับ Mazda 2 ด้วยนะ แล้วก็ Vios นะ 4180 คันนี้ ราคาเท่าไหร่เอ่ย คันนี้ 1.5e ปี 16 นะครับ 349 ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ประมาณแสนกว่านะครับ ไมล์แสนกว่า นี่คันนี้ 349 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจบที่คันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมนะครับเดินบ่นแบบนี้นะครับ เดินบ่นเสร็จเนี่ยผมจะรีวิวคันนี้นะครับ นี่ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport Option นะที่หลาย ๆ ท่านนะฮะถามหานะคันนี้บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดนะครับ แล้วก็สวยมากๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ ผมถ่ายคลิปนี้เสร็จผมจะรีวิว แต่อาจจะลงก่อนนะคันนี้เพราะมันน่าจะไปได้ไวนะครับ คลิปนี้คลิปบ่นๆเดินเล่นๆนะก็อาจจะลงวันอื่นนะครับนี่ ครับ S Sport Option นะครับ สวยๆแบบนี้ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ดอกยางนี่โล้นเชียวนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุมัติเปลี่ยนยางให้คันนี้ นี่และ S Sport Option สีขาวมุก นะคันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเดินเช็ครอบคันก่อนที่จะรีวิวให้พี่รับชมกันเช้านี้ นะครับ เดี๋ยวเดินไปเปิดไฟนะครับ สดๆนะคลิปนี้บอกเลยว่าเรียวๆนะครับ เหมือนแบบ สบายๆนะ มาเดินบ่นให้พี่ๆฟังนะ ช่วงนี้บอกเลยว่างานหนักนะครับ งานผม ค่อนข้างหนักนะ บริหารทีมนะ10 คนนี่เปิดไฟตรงนี้ปึ๊บนะครับ ไฟด้านบนก็จะติดนะครับแบบนี้นะให้พี่เห็นนะบรรยากาศเพชรยนต์นะครับ สาขาหนึ่งเป็นยังไงนะคลิปนี้นะครับ พาชมเลยนี่เปิดไฟปุ๊บสวยเลยเห็นไหมครับ เปิดไฟปุ๊บสวยเลย นะครับ ก็อันนี้เป็นโซนฝ่าย service นะครับ ก็ช่วงนี้รถก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับรถจะแน่นๆนิดนึงแบบนี้ อ่ะ ถ้าสนใจนะครับ ก็สนใจรถรุ่นไหนคันไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้อง Altis ก็ได้นะ Vios Yaris นะครับ ติดต่อเป็กนะ 065-951-3374 นะครับ ผมรีวิวให้ละเอียดนะครับ อย่างที่บอกช่องผมเหมือนเป็นสารานุกรม Altis ประจำเพชรยนต์นะคันไหนเข้าใหม่สวยๆเนี่ยต้องรีวิวนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้น 2.59 4 ปี 2.79 5 ปี 2.99 6 หรือ 7 ปี ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะ ถ้าสนใจก็โทรหาผมได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้ทุกคันเลยนะครับสำหรับพวก Altis ทั้งหลายนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ